สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสค่ะ โครงการที่สืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เพื่อฝึกอาชีพให้กับประชาชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา โดยไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษา แต่สามารถอ่านเขียนภาษาไทย และคำนวณเลขอย่างง่ายได้ หลักในการดำเนินการของโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส มีดังนี้ค่ะ ฝึกอาชีพให้กับประชาชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา และต้องการฝึกประสบการณ์อาชีพที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ทันทีหลังสำเร็จการศึกษาจากโครงการ ผู้เรียนไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษา แต่ขอให้อ่านและเขียนภาษาไทยได้ คำนวณเลขอย่างง่ายได้ เช่น รู้หลักการและวิธีในการบวก ลบ คูณ หาร ตลอดระยะเวลาในการศึกษา 1 ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ยกเว้นทำทรัพย์สินของราชการเสียหายความตั้งใจ หรือขาดสติ รายละเอียดของโครงการ มีดังนี้ค่ะ โครงสร้างการฝึกอบรม ฝึกทักษะอาชีพพื้นฐานภายในวิทยาลัย 6 เดือน ฝึกทักษะเฉพาะทาง 3 เดือน ฝึกงานในสถานประกอบการ 2 เดือน ทบทวนบทเรียน 1 เดือน สวัสดิการหลักที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับ เรียนฟรีตลอดหลักสูตร ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเรียน รวมถึงไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ ได้รับการฝึกอาชีพตามแนวทางพระดาบส โดยเน้นการเรียนรู้แบบเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ที่พักและอาหารฟรี ผู้เรียนจะได้รับที่พักในพื้นที่ของโครงการ มีอาหารให้รับประทานตลอดระยะเวลาการศึกษา ดีไวซ์การเรียนและเครื่องมือช่างฟรี ได้รับดีไวซ์การเรียน เช่น หนังสือเครื่องเขียน ได้รับเครื่องมือช่างที่ใช้ฝึกปฏิบัติงาน เช่น ค้อนไขควง ดีไวซ์ไฟฟ้า ฝึกงานกับสถานประกอบการจริง มีโอกาสเข้าฝึกงานกับบริษัทหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มประสบการณ์และโอกาสการจ้างงาน โอกาสในการประกอบอาชีพหลังเรียนจบ มีแนวทางในการหางานทำทั้งในภาครัฐและเอกชน บางแห่งมีการสนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง ส่งเสริมคุณธรรมและการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ผู้เรียนจะได้รับการปลูกฝังหลักคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ และความรับผิดชอบ ทักษะอาชีพที่ฝึก มี 10 ทักษะมีดังนี้ค่ะ 1. งานไม้ 2. งานปูน 3. งานฝึกฝีมือ 4. งานเชื่อม 5. งานไฟฟ้า 6. งานอิเล็กทรอนิกส์ 7. งานนิวเมตรีและไฮดรอลิก 8. งานตะไบ 9. งานตีเหล็ก 10. งานยานยนต์